เงี้ยเฮ้ยเขาต่อเขาต่อชนเฮ้ยเขาต่อ
อะไรก็ได้ โอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยย้อนโอ้ยชนจับชนยังไม่หุ่นเลยเว้ยเบาเบา
เดี๋ยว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 ใจเย็น
เฮ้ยติดเบ็ดติดเบ็ดบอลก็ติดเบ็ดครับดึงเขาก่อนเลยเย็น
เดี๋ยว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 
กายกายดึงเข้ามาดึงมาดึงมาดึงมา
โอ้ยสุดยอดตัวเอง ใหญ่มากมาก
เฮ้ยเดี๋ยวลองเบ็ดลองเบ็ดลองเบ็ดเฮ้ยขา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 
มันร้องเลย
สอนให้กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะลองขา
ก็อย่าให้หลุดแล้วกัน คุมเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้
มาเร็ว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 
ถ่ายภาพกันเร็ว
เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดล้อก่อนเปิดล้อก่อน
เดี๋ยวเป็นมาเป็นมา โอเค ของตัวเนี้ยอยู่แล้วระวังระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
จับไว้จับไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอเค โอเคโอเค ของเงือกอะไรเงี้ย โอ้โหกิโลเลยเนี่ยเฮ้ยโชว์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 
มาชนโชว์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอเคฮะเอ๋มาฮะ
เฮ้ยเอาเชือกไหนได้วะ
เดี๋ยวว่าไอ้เงี้ย นี่เราผสมปลาใช่ไหมผสมปลาเดี๋ยวแล้ว
ฮะ แกตกได้เหรอเอาดิเอาเดี๋ยวภาพนึกเว้ยเดี๋ยวก็
นี่ก็กินแล้วจ้ะ
เดี๋ยวใครเป็นตัว
ฮะกินจะทำให้ดูชาติในตัวเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเอาแค่นี้เราของก่อนเดี๋ยวตายด้วย นี่เหรอ
เอาเส้นใหญ่ๆนะ
ยิ้มแย้มหน่อยดิ
นี่นะ
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
มา
คนแกบังเงาอ่ะ
สปีดไม่ทันเลย
ว่าแล้วมันปื้ดมันงงแล้วอ่ะ ติดตรงนี้ติดสองตัวตัวเดียวนะติด
นะสุดยอดเลย
ยอดเลยสุดยอด
สวยกายกล้าเสียใจดีกว่า
ใจไม่บายครับ รู้ไหมจ้า
ลูกไฟฟ้าติดจังเหนื่อยนะ
ก็เก็บขึ้นมาโยนใหม่ เก็บอยู่แล้วแหละเก็บ
โอ้
เก็บแบบแล้วเก็บได้เลยนี่เฮ้ยเดี๋ยวเยี่ยวจะตายโอ้ไปดิ